มือสั่นเด้อ หวัดดีเพื่อนๆ ครับ บ่มีหยังให้เบิ่งดอกพี่น้อง บ่มีเวลาถ่ายนำครับ มื้อนี้มาเปิดน้ำกันเลย ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง นี่ 6 โมงแล้วเด้นี่ อิสราเอลนี่ โอ้ ตะเว็นอยู่ครึ่งฟ้าพุ้นครับ โอ้ เมื่อย สวนบักม่วง สวนหมากสติมพี่น้อง หมากสติมเขาไปกันเฮ็ดพวกน้ำมันพืชนะครับ เฮ็ดน้ำมันพืช แพง แต่ว่านำเข้าไทยนี่ต้นละหลายหมื่นนะครับ ต้นน้อยๆ หมากสติม เขาเอิ้นหมากสติม ดก เป็นพวงเป็นพวง นี่ครับ มาเปิดน้ำให้เถ้าแก่พี่น้อง เปิดน้ำใส่หัวดอกไม้ เมื่อย โอ้ มังกรเมื่อยหลาย เฮ้ย นี่ครับ หมดหัวน้ำแล้ว เปิด 300 ครับ น้ำกำลังไป ล้างแฮงน้ำ โอ้ นะครับ สวน อันนี้เก็บแล้วครับ หัวดอกไม้คือกัน ไปครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งมาสปริงเกอร์ก่อน ออกบ่ โอ้ นะครับ รถจอดข้างล่าง คือย่างขึ้นมาเอา เมื่อย เซาหามครับ เบิ่งน้ำก่อนครับพี่น้อง ไหลบ่ โอ้ ออกแล้ว กำลังออกครับ ฝากถึงคนไทยในอิสราเอลครับ ฮ้อน หน้าฮ้อนรักษาสุขภาพนะครับ เห็นเขาเจ้าเลิกงานไปแล้วบ่พากันอยากหลับอยากนอนครับ กินเหล้ากินเบียร์หลายแล้วครับ บ่พักผ่อน ครับ หลับก็คือไปเลยนะครับ หลายครับ บ่ออกข่าวซื่อเด้ หลาย ซุมหมู่ซุมพี่น้องโทรมาก็ โอ้ย แต่เหลือโตนนะครับ มาหาเงินหาทอง เราต้องรักษาสุขภาพครับ บ่แม่นว่ากินอย่างเดียวบ่ไหวนะครับ นี่นะครับ หัวสปริงเกอร์ เนี่ยครับ เปิดไว้ครับ ประมาณนี้แหละ ย่างเบิ่งครับ ได้ออกบ่ออก พวกนี้หงายปังงางเลย หงายปังงางซั่นวะ 18 นาฬิกา ฝุ่นตะเว็น อู้ย ภาพนี่พี่น้อง สปริงเกอร์แฮงบ่ครับ แฮงอยู่ดอกสปริงเกอร์บ้านเนี่ย จนฮอดถนน ลมพัดมาจนฮอดถนน ครับ เนาะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งซื่อดอก ว่าบรรยากาศอิสราเอลตอนค่ำครับ ตอน 6 โมง มันแจ้งส่ำใด มีคนบอกให้ถ่ายให้เบิ่งอยู่ เอาเบิ่งเด้อ ผมบ่ค่อยได้ว่างให้ถ่ายคลิปหรอกครับ ถ่ายก็บ่ค่อยมีคนติดตาม บ่ค่อยหยัง คร้านนะครับ ถ่ายไปก็บ่มีเวลา บ่มีเวลานำครับ สำคัญ ถ่ายไปก็พอปานนั้นครับ มีแอดมินคือเขาเนาะ มีฝ่ายสนับสนุนเนาะ ให้พี่น้องกดแชร์ให้ กดซับสไครบ์ให้ก็ขอกันนะครับ ผู้ใดกดก็ขอให้ร่ำให้รวย ให้ถูกเลข ถูกหวย ถูกเบอร์ รางวัลที่ 1 กดโลดนะครับ กดแล้วบ่เสียเงินดอก บ่เสียเงินพอบาทดอก กดซับสไครบ์ บรรยากาศ โอ้ เย็นดี ลมพัดน้ำมาใส่คนเย็น ใส่ชุดเล่นงานนะครับ แขนสั้น ฮ้อน คิดฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย ลางเทื่อนั่งคิดดูเด้ อายุป่านนี้แล้ว อายุ 40 แล้ว โอ้ ลำบากแท้ซั่นเนาะ แล้วก็คิดไป ผู้เพิ่นลำบากเนาะ พี่น้องเอ้ย หนีเบิดละลม นี่ครับ รถจอดอยู่นี่ จอดรถไปไกล บ่เลยย่างไกลแหน่จักหน่อย มือสั่นเด้พี่น้องครับ มันบ่มีไม้กันสั่น ไม้กันสั่นฮ้างแล้วครับ บ่ค่อยมีเวลาที่จะถ่ายแล้วครับ ก็เลยบ่ขยันไปซื้ออุปกรณ์ปานใด ถ่ายไปตามมีตามเกิดนะครับ บ่มีตัด บ่มีตัดต่อครับคลิปผม ถ่ายจั่งใดลงจั่งซั้นเลยครับ นี่ครับ ถ่ายทางนี้ก็สิชัดแน่หน่อย นี่เป็นสวนส้มนะครับเนี่ย สวนบักส้ม ส้มเขียวหวาน ฮอดรถแล้วพี่น้อง เดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับพี่น้องครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ เมื่อชาติต้องการ ได้รับชมคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวยครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ฮอดรถแล้ว รถนี่หยังติ รถมา รถเรนเจอร์ครับ รถวิบาก แล่นเข้าสวน ครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ